เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูในส่วนของข้อมูลตัวละครเกิดใหม่ทั้งสามคนนะครับนี่คือโฉมหน้าของตัวละครเกิดใหม่ที่ กำลังจะเข้ามานะครับกับสามตัวละครจากภาคนิยายเนาะเคียวราคุคิมปาจิแล้วก็อาเซโนสุเกะนะครับสามคนนี้เนี่ยเป็นตัวละครพิเศษจากภาคนิยายนะครับเป็นตัวละคร limited นะหลังๆเราก็จะได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าตัวละครเกิดใหม่เนี่ยเขาจะเข็นตัวละครจากภาคนิยาย มาเกิดใหม่กันทุกๆเดือนเลยนะครับเดือนนี้ก็เป็นคิวของสามคนนี้นะครับในส่วนของระยะเวลาการเกิดใหม่เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันนี้บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะคาดว่าคลิปนี้ลงน่าจะเกิดใหม่ได้แล้วนะครับผมน่าจะลงประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภาพรวมแต่ละคนกันดีกว่าว่าหลังจากการเกิดใหม่มาทำอะไรได้บ้างนะครับเรามาเริ่มกันที่คนแรกกับซาราคิเคมปาจินะครับแน่นอนว่าการเกิดใหม่เนี่ยพวกเผ่าพวกสายพวกสียังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะก็เป็นยมทูตหัวหน้าหน่วยสีเขียวสายโจมตีปกตินะครับค่า เอ ที เค หลังจากการเกิดใหม่นะครับจะอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบเจ็ดหน่วยนะก็ถือว่าสูงระดับหนึ่งเลยนะครับนอกจากนี้ตัวของเคมปาจิยังเป็นผู้สังหารอารันคาอีกด้วยนะครับในส่วนของลิงก์ลิงก์ดั้งเดิมจะเป็นในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่พอเกิดใหม่นะครับคุณจะได้ในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติไปอีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เยอะกว่าเดิมนะครับปกติเนี่ยเกิดใหม่มันจะได้ประมาณแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าอันนี้เนี่ยให้ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ถือว่าโอเคเลยนะเป็นลิงก์ที่ใช้กับตัวละคร พี วี พี ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าได้ลดความเสียหายไปด้วยกับเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติเข้ามานะครับแต่ถ้าเกิดจะเอาสุดจริงๆเนี่ย ลิงก์ตั้งต้นมันต้องเป็น ยี่สิบ นะนะสำหรับลดความเสียหายแต่อันนี้เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงได้ใช้อยู่สำหรับคนที่ตัวเลือกทางเลือกไม่ได้เยอะใน พี วี พี นะครับและในส่วนของ skill passive ที่เคมปาจิได้รับนะครับลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งนะความกว้างของการโจมตีปกติกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับลดความเสียหายที่ได้รับจากอารันคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็อารันคาจะตีคุณเบาลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของ ability ที่เคมปาจิได้รับนะครับจะเป็นในเรื่องของเพิ่มความแรงโจมตีปกติให้สูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเบิ้ลฮิตโจมตีปกติด้วยให้สองอันนี้ดีมากๆนะครับเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ย เคมปาจิตัวนี้นะเมื่อก่อนคนก็ใช้กันในเรื่องของการ drop น้ำหอมนะเขาจะบ่นกันว่าเล่นยากนะครับเพราะว่าตัวนี้มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะแล้วก็ภาพรวมการเล่นไม่ได้ดีอะไรมากแต่นี้เกิดใหม่มา ให้ถึง สอง เลยนะ มั่นใจว่า damage เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ความแรง skill แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความแรงทำให้ตายแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่ง สอง อย่างนี้ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วนะมี super armor ยกเลิกการ์ดศัตรูให้ด้วยนะคราวนี้เล่นง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ ทั้งเบิร์นสองยกเลิกการ์ดความกว้างโจมตีปกติก็จัดมาให้นะ เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ไม่ติดแช่แข็งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ติดเหน็บชาอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ พร้อมกับ drop น้ำหอม อันนี้ก็อัปเกรดนะ ปกติตัวละคร drop น้ำหอมเนี่ยมันจะ drop แค่ ห้า กับ สิบ อันนี้ กลางๆครับ แปด เออ drop แปดนะ ดีนะผมมองว่า มันจะดูดีกว่าทุกตัวละครที่ drop ห้าเลยนะครับ แน่นอนว่าการเล่นอาจจะไม่ได้เล่นสบาย อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับตัวละคร drop ห้า อันนี้พูดในส่วนของความเล่นนะ เออในการเล่นเออในการเล่นแบบเอาไปลงดันนะความรวดเร็วใช่ป่ะความแรงอะไรพวกนี้อาจจะแบบ ไม่ได้เหนือกว่าพวกตัวละคร drop ห้าบางตัวละคร แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานความคุ้มค่าในการ drop ก็ drop แปดเลยนะ ก็ drop แปดเลยนะ ตัวละครที่ drop สิบเนี่ยมันมีไม่ได้เยอะขนาดนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าตัวเนี้ยเกิดใหม่มาใช้ได้จริงเลยนะครับเผลอๆมาแทนตัวละครหลักที่คุณใช้ก่อนหน้านี้ด้วยนะบางคนมีแค่แบบ drop ห้าไงอ่า drop น้ำหอมสีฟ้าห้าขวดอะแต่นี้ drop แปดครับนะเก็บไว้ในใจได้เลยว่าตัวนี้ เอามาใช้ได้นะเออสำหรับคนที่มีแค่ drop ห้า แนะนำเลยว่าปั้นมาใช้เถอะสำหรับเคมาจิมัน drop แปดเลยนะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับยามาดะเซโนสุเกะนะสำหรับเซโนสุเกะก็เป็นไร้สังกัดสีฟ้าสาย skill นะ เอส พี หลังจากการเกิดใหม่อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ หน่วยนะก็สูงระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นผู้สังหารอารันคานะลิงก์ดั้งเดิม ลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์แต่พอเกิดใหม่จะได้ในเรื่องของเลือดเต็มบวกความแรง skill ยี่สิบ เปอร์เซ็นต์อันเนี้ย ดีนะลิงก์เกิดใหม่คือดูดีเลยแล้วสีฟ้าเนี่ยลิงก์ประเภทนี้เนี่ย มันมีไม่ค่อยเยอะนะอย่าง ไอ ดี ผมเนี่ยมีแค่แบมบี้สีฟ้าคนเดียวนะได้เซโนสุเกะมาช่วยลิงก์นี้ก็โอเคนะอยากได้ลิงก์ประเภทนี้เหมือนกันนะครับก็เป็นของดีอ่ะสำหรับลิงก์สาย skill นะใช้ได้จริงเลยนะครับในส่วนของ skill passive ที่ได้รับนั้นลบเฉินบวกหนึ่งครั้งยกเลิกการ์ดศัตรูด้วยอ่ะก็ยุคใหม่ตัวละคร limited เนี่ยเวลาเกิดใหม่เขามียกเลิกการ์ดมาให้แทบหมดเลยสำหรับตัวละครที่มันไม่มีก่อนหน้านี้นะครับมันทำให้การเล่นง่ายขึ้นนะดีขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็ไม่ติดแช่แข็งแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ ability ที่ได้รับหลังจากการเกิดใหม่ก็จะมีในเรื่องของความแรงโจมตีปกติแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้ใช้หรอกนะไม่ค่อยส่งผลเพราะว่าเป็นสาย skill นะครับความกว้าง skill มีให้ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยส่งผลนะทำให้เล่นง่ายขึ้นดีขึ้นนะครับความแรง skill แรงขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแรงทำให้ตายแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอเคทั้งคู่เลยเบิ้ล hit skill บวกหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มในเรื่องของการ heal แรง heal หมู่ด้วยนะเพราะว่าเซโนสุเกะเขามีพวก skill heal กับ skill ให้โล่งนะครับ skill สองเอ้ยขอไปผู้ผิด เพิ่มจำนวนการใช้ barrier บวกสองด้วยนะครับ skill สองเขาเนี่ยมันทั้ง heal ทั้งโล่นะมันก็ได้ในเรื่องของของการ barrier ให้ไปด้วยนะบวก barrier เพิ่มขึ้นจากให้ barrier เพื่อนหนึ่งให้ barrier แล้วสามก็จะเปลี่ยนเป็นให้ barrier เพื่อนสามให้ barrier แล้วห้านะครับแล้วก็ถ้าเลือดของเซโนสุเกะเต็มนะครับจะได้ความแรงทั้งหมดนะค่าพลังตีทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแรงของ skill อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าการเลี้ยงเลือดของเซโนสุเกะไม่ได้ยากเขามีพวก skill heal มีพวก skill โล่อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นการเลือดเต็มเนี่ยมันเลยไม่ยากนะครับภาพรวมผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเขาจัดมาให้เยอะในเรื่องของบวกความแรงต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของลิงก์นะลิงก์ที่เพิ่มเติมบวกความแรงมาให้แล้วก็ ability เห็นไหมบวกความแรงมาให้เยอะเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเต็มนะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลือดเต็มความแรง skill อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับลิงก์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะบาลง barrier heal ความกว้างเบิ้ลฮิตนะเอ้ยพูดผิดความกว้างยกเลิกการ์ดเนี่ย จัดมาให้นะมันทำให้เซโนสุเกะเนี่ยแรงขึ้นเล่นง่ายขึ้นแต่เอาเข้าจริง เซโนสุเกะ gameplay มันห่วย ผมใช้คำว่าห่วยเลยนะครับ ถามว่ามีไอ้พวกนี้เพิ่มเข้ามามันจะเก่งไหมมันก็ไม่เก่งหรอกแต่ว่ามันยกระดับตัวมันเพิ่มขึ้นได้นะมันทำให้ gameplay ที่ห่วยนะที่มันห่วยแตกเออเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยมันทั้งห่วยทั้งเบานะเคลียร์มอนก็ยากนะยกเลิกการ์ดก็ไม่มีตีมอนก็ติดขัด คราวเนี้ยมันมีความติดขัดไหมผมว่ามันก็ยังคงมีแต่ มันได้ช่วยให้ลื่นขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะลื่นขึ้นแบบเห็นได้ชัดแต่ไม่ได้บอกว่ามันจะลื่นเลยเท่าตัวละครใหม่ นะครับคือมันจะดีกว่าเดิมแน่นอนเพราะความแรงมันมาช่วยกลบ ในเรื่องของ gameplay ที่มันทุเรศได้ระดับหนึ่งนะจาก monster ไม่ตายกลายเป็น monster ตายสำหรับคนที่ชอบเซโนสุเกะก็ไปทำเกินหมายมานะเผื่อเอาไปใช้เล่นกันนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะครับกับเคียวละคุอุนสุยนะสำหรับเคียวละคุหัวหน้าหน่วยยมทูตสีแดงสาย skill เอส พี หลังจากการเกิดใหม่อยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบหก หน่วยนะใช้ได้เลยนะเป็นผู้สังหารไร้สังกัดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของลิงก์ ลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยลิงก์ดั้งเดิมแต่พอเกิดใหม่ได้ในเรื่องของเมื่อตีใส่ตัวละครติดแผลฉกรรจ์ damage แรงขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นลิงก์เฉพาะทางแบบอัปเกรดก่อนหน้าเนี่ยมันได้แค่ยี่สิบอันนี้ให้ยี่สิบสองเลยนะครับแล้วก็ตามที่บอกว่าเป็นลิงก์เฉพาะทางเฉพาะทางยังไงมันได้ใช้สำหรับตัวละครที่กรณีตัวละครที่มันติดแผลฉกรรจ์ได้นะครับที่สามารถทำให้ศัตรูติดแผลฉกรรจ์ได้แบบง่ายๆนะเช่นแบบมีแปะสถานะใส่เผ่านู้นเผ่านี้สีนู้นสีนี้ที่แบบคุณดูทรงแล้วว่าอีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ง่ายแน่นอนลิงก์นี้ก็ใช้งานได้นะครับอย่าไปใช้กับตัวละครที่ โอกาสแปะน้อยแล้วกัน นะเพราะฉะนั้นมันจะไม่คุ้มถ้าเกิดแบบคุณทำให้อีกฝ่ายมันติดแผลฉกรรจ์ยากคุณไปเอาลิงก์แบบลด cooldown บวกความแรงต่างๆจะดีกว่านะแต่อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบ ตัวละครตัวนั้นทำอีกฝ่ายติดแผลฉกรรจ์ง่ายนะแล้วต้องเป็นสีแดงด้วยนะผมถึงได้บอกว่ามันเป็นลิงก์ค่อนข้างเฉพาะทาง นะครับส่วน skill passive ลมเฉินบวกหนึ่งนะครับไม่ติดไฟลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกการศัตรูด้วยนะตามที่บอกว่า มีทุกตัวนะหลังๆ ใครไม่มียกเลิกการ์ดก็ประเคนมาให้หมดนะ ความกงความกว้างก็มีนะครับ ability โจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ความแรง skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแรงถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความกว้างของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม มีหมดอยู่แล้วนะ ทั้งความกว้างทั้งยกเลิกการ์ดตัวละครเกิดใหม่ limited เนี่ยเขาจัดมาให้ทุกตัวนะหลังๆนะครับ burn hit skill บวกหนึ่งนะ แล้วก็ เพิ่มเวลาทำให้ศัตรูติดสถานะปกติเนี่ยนานขึ้น สอง วินาที เคียวราคุจะเป็นสถานะแผลฉกรรจ์นะ สามารถทำให้ศัตรูติดแผลฉกรรจ์ได้ ถ้าเกิดติดก็ติดนานขึ้น สอง วินะครับ เพิ่มโอกาสให้ตัวละครเผ่าไร้สังกัดติดสถานะปกติง่ายขึ้น ได้ด้วย เฮ้ย อันนี้เจ๋งว่ะนะ อันนี้มันเป็น ability แบบใหม่ คนดู อันนี้เป็น ability แบบใหม่นะครับ แบบใหม่ยังไงกำหนดแค่เผ่านะ ไม่ได้กำหนดสี เอ้ย อันนี้เจ๋งนะ ผมนึกว่าจะกำหนดเผ่าแล้วกำหนดสี ปกติมันจะกำหนดแบบ ทั้งเผ่าทั้งสีนะ แต่ว่าอันเนี้ยกำหนดแค่เผ่าอย่างเดียว มันถือว่าเป็น ability ยุคใหม่เลย ก็ดีเหมือนกันนะ ตัวละครเกิดใหม่เนี่ย ไหนๆจะอัปเกรดก็มี ability แบบนี้ก็ดีนะครับ มันไม่ต้องแบบ มันไม่ต้องแบบไปกำหนดสองอย่าง การที่กำหนดสองอย่างเนี่ย โอกาสเจอมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะเคียวปกติถ้าเป็นตัวละครเก่า มันจะเป็นแบบตัวเนี้ยมันชนะไร้สังกัดสีเขียวด้วย เพราะว่าเขาเป็นสีแดง มันก็จะเป็นกำหนดแบบ สีเขียวไร้สังกัด แต่อันนี้กำหนดแค่ไร้สังกัด อันนี้ดีผมว่าอันนี้ผมชอบนะครับ แล้วก็ลดค่าป้องกันพร้อมกับ เมื่อทำศัตรูติดสถานะปกติ จะได้ boost เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูดีเลยครับสำหรับเคียวราคุ ตัวนี้ดูดีเลย ผมใช้คำว่าเป็นตัวละครแบบ ดูดีระดับต้นๆสำหรับตัวละครเกิดใหม่แล้วกัน เพราะว่าอะไร มันมี ability ช่วย ความแรงนะ ความแรงอาจจะแบบ ไม่ได้ใส่เลือดตรงเลือดเต็มมาให้เยอะ อาจจะไม่ได้ใส่อะไรแบบที่มันแบบดูเวอร์ๆมาให้เยอะนะ นอกจาก boost เอช พี นะ แต่ผมบอกว่าไอ้ boost เอช พี เนี่ยส่งผลเยอะแล้ว มันยังมี ability ที่ช่วยทำให้การติด boost เอช พี ของเขาเนี่ยมันง่ายขึ้น นะ มันเล่นง่ายขึ้น damage คุณสม่ำเสมอ สมมติว่าคุณได้ความแรงเพิ่มเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมอะ กล้าตัดอันนั้นทิ้ง แต่มาใส่เป็นแบบ ability ที่ทำให้มันติดง่ายขึ้น ผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะมันทำให้ damage มัน มันเล่นง่าย มัน boost ง่ายกว่า เพราะบางตัวละครเนี่ยมันมีความแรงต่างๆ แต่ว่าถ้ามันไม่ติด boost เอช พี เนี่ย damage มันก็ drop นะ เออ มัน drop เลย drop ได้ชัดนะ เป็นตัวละครเกิดใหม่ที่ ดูดีมากสำหรับเคียวราคุ ภาพรวม gameplay ก็โอเคอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้ดีเดอร์ประเสริฐศรีอะไรมากขนาดนั้นแต่ มันก็เคลียร์ monster ได้ ไม่ได้ติดขัดขนาดนั้นสำหรับเคียวราคุนะ เกิดใหม่ดูดีมากครับ สรุปภาพรวมการเกิดใหม่นะครับ เอาจริงผมชอบนะ เออ การเกิดใหม่ชุดนี้นะครับ เกินกว่าที่ผมหวังไว้เยอะเลย อย่างเคียวราคุเนี่ย เกินมาก สิ่งที่ได้หลังจากการเกิดใหม่ โอ้โห ดูดีมากนะครับ เป็นการเกิดใหม่ที่โอเคทั้งสามนะ ดูดีทั้งสามเลยดีกว่า ผมใช้คำว่าดูดีเลยนะ แค่อาจจะแบบมี บางตัวละครที่ ความดั้งเดิมมันไม่ได้เทพอะไรอยู่แล้วอย่างเจ้าเซนุสุเกะมันก็ได้แบบรู้สึกแบบเออ เพิ่มเข้ามาก็จริงแต่มันยังติดภาพลักษณ์อันเก่าอยู่ นะครับใครที่มีแนะนำไปทำมานะเคียวราคุเนี่ยผมว่าลงหอคอยได้สบายเลย นะเออใช้คำว่าสบายสำหรับบางชั้นแล้วกันถ้าเกิดมันไม่ได้ยากเกินไปมากก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไปด้วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะนำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ